สบายด
สบายดี
ี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเด้อ สบายดีกันยามสวยๆเนาะ เป็นจั่งใดกันแด่พี่น้อง อากาศแต่ละบ่อนแต่ละท้องถิ่นแต่ละประเทศเนาะ ฝนตกกันละบ่หรือว่ายังแดดร้อนอยู่
ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าฤดูหน้าฝนแล้วเนาะทุกคน
<laughs> แม่น
ก็ได้มีแบบฝน2-3วันนี้ฝนตกเนาะอยู่ทางฝั่งลาวก็ตกทางฝั่งไทยก็ตกเนาะเห็นข่าวบางบ่อนหั้นนะทุกคนจนว่าหลังคาปืดความว่าพัดล้มมาแฮงหั้นนะบางบ่อนก็มีลูกเห็บตกเนาะแต่ว่าเราเห็นข่าวอยู่ทางฝั่งไทยเนาะบ่ชาวสวนทุเรียนมักทุเรียนต้นทุเรียนน่ะหักล้มเป็นแถวอยู่
โอ ป๊า ด
เสียดายขนาดน้องบอม ก็คือแบบตอนนี้ทุกคนก็อาจจะได้ยินเสียงจักจั่นฮ้องเนาะบ่แม่นว่าสิแล้งอีกแล้ววันนี้ <laughs> บึดฝนอยู่บึดฝนว่าบึดแดดอยู่ได้เสียงจักจั่นฮ้อนแล้วบ่แม่นยามฮ้องก็ฮ้องได้บัดนี้ทุกคน
เป็นจั่งใดก็รักษาสุขภาพกันเด้อเนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ๆอยากแดดก็แดดแท้แดดว่าเนาะ ถ้าว่าอยากฝนก็ฝนตกมาบัดเดียวเนาะพี่น้อง นำอากาศบ่ทันเนาะ รักษาสุขภาพกันเด้เนาะ แล้วมื้อนี้เนาะทุกคน น้องแฟดก็ได้เห็นคลิปหนึ่งที่น่าสนใจเนาะ แล้วก็อยากเอามานำเสนอ reaction ให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะ ก็คือแบบสุดยอดเลยได้น้องอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยเพิ่นได้เจาะอุโมงค์นำสายไฟลงใต้ดินเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่า
แม่น เจาะลึกเท่ากับตึก10ชั้นพู้นนะทุกคนป๊อ
แม่น
เราเชื่อเลยว่าอนาคตอยู่ที่ประเทศไทยเนาะเพิ่นจะบ่มีสายไฟก็คือเพิ่นจะเอาลงใต้ดินหมดเลยป๊าสุดยอดเลยน้องบอม
แม่น แม่น
แล้วมื้อนี้เนาะทุกคนอยากเอามาให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะก่อนอื่นเบิดเราก็สิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันก่อนเนาะเดี๋ยวเราจึงมาลมนำกันท้ายคลิปเนาะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งก่อนเนาะถ้าใครได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วยังบ่ทันกดติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบอมน้องยูเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจและบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราเนาะ
แม่น
ไปเบิ่งไปชมกันก่อนเนาะทุกคน
ถ้าพูดถึงทั้งกรุงเทพอะครับพี่ ตามแผนงานของกฟนวางไว้ประมาณปีไหนที่เราจะเอาไปลงใต้ดินเสร็จหมดครับ
อันนี้คำถามใหญ่มากนะเนี่ยถามทั้งกรุงเทพเลย ตอนนี้เรามี plan กันนะครับ ในปี 2570 เนี่ยเราจะลง 236 กิโลเมตร ตอนนี้เราทำได้ประมาณ 70 กิโล แล้วปีนี้เราคาดว่าเราจะได้อีก 20 กว่ากิโลนะครับ จนกว่าจะถึงปี 2570 จะได้ 236
ทัศนศึกษาอุโมงค์สายไฟใต้ดินครับผม
ว้าว ตอนนี้เรากำลังลงไปในอุโมงค์ที่เขาบอกว่าลึก 35 เมตรครับ
โว้ เราไม่คิดว่าอุโมงค์มันจะต้องใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มันลึกมาก
35 เมตร เท่ากับตึกประมาณกี่ชั้นพี่
หาร 3 เข้าไปก็ประมาณ
อืม
11 12 ชั้น ถึงยัง
โอ้
ยัง
ยัง
อีกสักพักหนึ่งเลยล่ะ เรามากันทั้ง 4 คนนะครับ แต่ว่าอย่างที่รู้ว่าพี่โค้ชเนี่ยเป็นคนกลัวความสูง
ก็ต้องให้เครดิตนะวันนี้ใจมากจริง
เฮ้ยถามเลยเด็ทำไมซีรีส์เรามันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆวะเดี๋ยวนี้
มันเป็นความรู้ที่เราอยากรู้ก่อนแต่เราไม่รู้ว่ามันต้องมาขนาดนี้
อ่าใช่ คือตอนแรกเราคิดว่าอุโมงค์สายไฟใต้ดินอ่ะ ส่วนตัวนะผมคิดว่ามันควรจะลึกสักตึก2ชั้น ไม่คิดว่ามันจะมาถึงประมาณแบบ 11 12 ชั้นอย่างนี้ แล้วมันโอ้โหใหญ่เหลือเกิน
เรานึกภาพของการเจาะอุโมงค์ที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่วะ มันใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ ไซส์นะคิดในใจเท่าบ้านในคัดอุโมงค์ที่เราลงตอนนี้เท่าบ้านในคัด
100 ตารางวา
ประมาณนั้น
แล้วเราลงมานะครับด้วยเครนของทางโรงงาน เอ๊ะเรียกว่าเครนของอะไรพี่
เครนของทาง
สายงาน
สายงาน
วิธีการลงอุโมงค์ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมี 2 วิธีคือ 1 คือใช้กระเช้าแบบนี้ที่มีเครนค่อยๆหย่อนเราลงมาวิธีที่ 1 นะครับวิธีที่ 2 คือจะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องๆเรากำลังเดินอยู่ถ้าถามผมก็เหมือนลงตึกมาประมาณเกือบ10 ชั้นนะตอนนี้อยู่กับไกด์ของเรานะครับพี่สุขุมครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ทำอะไรตรงที่นี่ครับพี่
ก็เป็นอุโมงค์สายส่งแรงสูงนะครับ เพื่อรองรับไฟ 230 kV จากสถานีต้นทางของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
230 kV ใหญ่แค่ไหนครับพี่
เป็นแรงดันสูงพิเศษโดยปกติที่เราใช้ตามบ้านเรือนเนี่ยจะเป็น 12 kV กับ 24 kV นะครับ แต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสถานีต้นทางของไฟฟ้านครหลวงและไฟฟ้าฝ่ายผลิต ซึ่งถ้า concept ง่ายๆ ก็คือว่าปกติเวลาเราไปตามต่างจังหวัดนะครับ เราจะเห็นว่าที่เป็นเสา tower โครงเหล็กสูงๆเนี่ย
อ๋อเสาไฟแรงสูงใช่ไหมครับ
ไฟแรงสูงอันนั้นคือ 230 kV นะครับ แต่เนื่องจากว่าพอเอาเข้ามาเป็นในเขตชุมชนเมืองเนี่ยเราไม่สามารถตั้งเสาอย่างนั้นได้ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นอุโมงค์ลักษณะแบบนี้
แสดงว่าการที่เราเลือกว่าอุโมงค์จะอยู่ใต้ดินอยู่บนดินเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเข้าเขตชุมชนหรือไม่
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยบอกว่าเข้ามาอยู่ในเขตชุมชนแล้วเนี่ยอุโมงค์ส่วนนี้ลึกขนาดไหนครับพี่
ปกติจะลึกระดับหลังอุโมงค์นะครับ โดยเฉลี่ยจะ 30 เมตรจากผิวจราจรครับ
แล้วแต่ว่าโซนนั้นชั้นหินเขาอยู่ลึกหรือไม่ลึกอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งโซนที่เราจะเลือกขุดเนี่ยต้องเป็นชั้นหินเลยป่ะครับ หรือว่าดินก็ได้
เป็นดินได้หมดครับ เป็นทรายเป็นได้ทุกประเภท เพราะว่าด้วยความจำเป็นก็คือว่าเราจะไปตามแนวใต้ถนนนะครับ เพราะฉะนั้นชั้นคุณสมบัติของดินเนี่ยมันก็เลย fix ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจออะไร แต่ทีเนี้ยด้วยเทคนิคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าหัวเจาะที่เราเตรียมรองรับที่เราจะเจาะเราก็จะใช้ประเภทนั้นนะครับ
ทำไมเราถึงต้องเจาะคู่ไปกับถนนครับพี่
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นที่สาธารณะครับ ถ้าเราไปเจาะตามที่เอกชนหรือบ้านเรือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอาจจะเป็นประเด็นคล้ายๆ
บ้านทรุด
เดี๋ยวบ้านทรุดหรือมันเป็นไปรอนสิทธิ์กันต้องไปละเมิดกันเราเลยเลี่ยงที่จะไม่เจาะไปในแนวของบ้านเรือนแล้วก็เอกชนครับ
เริ่มแบบนี้ก่อนอยากได้เห็นภาพเพราะว่าบางอย่างผมจินตนาการไม่ทัน เรากำลังพูดถึงอุโมงค์ที่มันผ่านบ้านผ่านตึกเลยเต็มไปหมดเลยจริงๆตึกอย่างเงี้ยเสามันลึกเท่าไหร่ครับ
โดยเฉลี่ยประมาณ 25 เมตรครับ
ซึ่งแสดงว่าโดยเฉลี่ยแปลว่าถ้าลงมา 30เนี่ยเราหลบหมด
เราหลบหมด
เราไม่เจออะไรละใต้ดินผมไม่เจออะไรละแล้วในการก่อสร้างสิ่งเนี้ยมันเริ่มต้นยังไงครับคือผมคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเริ่มแบบมันจะแค่ขุดรูนี่ก่อนไหมหรือยังไงฮะ
ก็คือในเนี้ยครับเราจะเรียกว่าปล่องอุโมงค์เราต้องเริ่มจากการทำปล่องอุโมงค์ให้ได้ก่อน อันนี้ก็จะ diameter ประมาณ 12 เมตร เมื่อเราทำปล่องอุโมงค์เสร็จหัวและท้ายเสร็จ เราก็จะเริ่มขั้นตอนการเจาะอุโมงค์เข้าไป
มีคำถามครับ แถวบ้านผมอ่ะมีการก่อสร้างไอ้อุโมงค์ระบายน้ำแล้วทรงมันเหมือนกันมากเลยมันเหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันครับ
มีเรื่องอยากถามต่อครับ พอเราสร้างอุโมงค์อันนี้เสร็จครับ มันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ผมไม่คุ้นตาอย่างเช่น ท่ออันนี้ครับท่อเหลืองๆนี่ครับมันเป็นท่อสำหรับอะไรครับ
จริงๆท่อเหลืองๆนี้คือท่ออากาศครับเรา เอาอากาศจากข้างบนเพื่อลงมา
ฟีดลงมาข้างล่าง
ฟีดลงมาข้างล่าง
เพราะว่าในอุโมงค์มันไม่มีอากาศในนี้
ไม่มีอากาศ
เคยได้ยินข่าวว่าคนเข้าไปทำงานในอุโมงค์ตาย อากาศไม่มี คนเข้าถ้ำตาย เพราะไม่มีอากาศ อันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าฟีดอากาศจากข้างบนลงมา
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อฟีดอากาศจากข้างบนเพื่อไปถึงภายในอุโมงค์เหมือนกัน
แล้วก็ลากยาวไปจนถึงปลายทาง
แต่ตัวนี้จะดีหน่อยจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างบนจะเพิ่มความเย็น
อากาศเย็นด้วย
เย็นนิดนึง
คุณรู้สึกไหมว่าพอเราลงมาเย็นนะ
เย็นกว่า
เพราะฝนจะตกป่ะหรือมันเย็น
มันเย็นตรงนี้อยู่แล้วด้วยความที่มันเย็นเนี่ยเนื่องจากว่าตรงเนี้ยมันจะอยู่ในระดับชั้นน้ำใต้ดิน น้ำใต้ดินจะอยู่ที่ประมาณเกือบ-20นะครับ ซึ่งในอุโมงค์ตัวเนี้ยเราเจาะในชั้นที่ว่ามีน้ำใต้ดินสูง แต่ขั้นตอนของเราเนี่ยเราจะมีระบบป้องกันน้ำใต้ดินโดยตลอด ก็คือว่าพอเราเจาะอุโมงค์เข้าไปเนี่ยเราก็จะฉีดเคลือบน้ำยาหรือน้ำปูนเนี่ยเคลือบไม่ให้น้ำมันกันเข้ามาในอุโมงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยจะต้องมีระบบป้องกันน้ำแต่อาจจะมีน้ำซึมๆนิดนึง แต่เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะปักหมดทั้งหมดเลย
แล้วอย่างที่เราจะไปดูคืออะไรครับพี่
ที่จะเข้าไปดูเนี่ยก็คือจะไปดูภายในอุโมงค์แล้วเราก็จะเห็นหัวเจาะที่กำลังทำงานนะครับ แล้วก็เขากำลังที่จะเรียงติดตั้ง segment อุโมงค์ชิ้นงานอุโมงค์เนี่ยครับ
สำหรับคุณผู้ดูที่อยากได้ feeling อยากเห็นของที่คล้ายๆกับที่นี่ ไปตรงอุโมงค์ของสามย่านมิตรทาวน์ เพราะเนี่ยมองไปเหมือนเลย มันคือเหมือนกันเลยปะครับ
จริงๆ ลักษณะการก่อสร้างของสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยกับที่นี่ประเภทเดียวกันลักษณะเดียวกัน
แล้วอุโมงค์นี่เราเข้าไปยังไงครับ
เดี๋ยวเรามีรถไฟพาเข้าไปครับ
อ๋อ เอ๊ะอันนี้เหรอครับ
มีรถไฟแดง
เนี่ยครับรถไฟพอดีรถไฟคันนี้เราถอยมาใหม่ แต่เนื่องจากว่ามันใช้งานไปสัก 8 ปีมันเลยมีสภาพแบบนี้ แต่ความแรงของมันยังได้อยู่
เฮ้ยเหมือนเหมืองทองเลยอ่ะ
โอเค
คนที่จะทำในสายงานก็คือจะใช้รถตัวนี้
จะใช้ตัวนี้แล้วก็พอเราจะขนส่งเนี่ยครับเราก็จะเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นขนส่งระบายดินขน segment
เข้าใจแล้วคือเราเปลี่ยนไอ้หัวเนี่ยเหมือนเดิม แต่เราแค่เปลี่ยนสิ่งเนี้ยเราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นขนส่งได้ ขนคนได้
ใช่ครับ
แจ๋วครับพี่
และนี่คือกระเป๋ารถไฟ
ใช่ครับเขาจะมีตั๋ว
เก็บตั๋ว
อันนี้เป็นทีมงานอุโมงค์ครับ
เฮ้ย
ดูแลครับดูแลความปลอดภัยพวกเรา
โทรโข่งนี่คือเอาไว้บอกทางใช่ไหมไอ้บอกว่ารถมาอยู่ป่ะฮะ
ใช่ครับ แล้วส่งสัญญาณเพราะว่าข้างในเนี้ยมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เฮ้ยถ้างั้นถามนิดนึงได้ไหมครับ ตรงเนี้ยอยากรู้ว่าความยาวของอุโมงค์ทั้งหมดเส้นเนี้ยเท่าไหร่ฮะ
อ๋อตัวนี้นะครับประมาณ 900 เมตรครับ
900 เมตร มีคนทำงานอยู่ใต้นี้ประมาณกี่คนครับ
โดยปกติประมาณ 10-20 คน
ข้างๆนี้คือปูนหมดเลยเหรอครับ
ตรงช่วงโค้งอะครับมันจะเป็น segment เหล็ก แล้วพอเราจะดันเป็นเหล็กมาก่อน แล้วเราก็จะเอาปูนอัดเข้าไป แต่ถ้าเป็นช่วงทางตรงจะเป็นคอนกรีตอัดแรงทั้งหมด
เข้ามาอยู่ในอย่างเงี้ยอันตรายของการก่อสร้างมีอะไรบ้างครับ
จริงๆ จะมีสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าครับ ก็คืออากาศถ่ายเทให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งปกติตรงเนี้ยในแง่ของทีมงานเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่จปหรืออะไรพวกเนี้ยครับหรือ safety ที่คอยช่วยดูให้อยู่แล้วคือถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยเราจะไม่ให้คนลงมาทำงาน
ซึ่งอุโมงค์เนี้ย ไม่ใช่แค่ใช้เพื่อการสัญจรใช่ไหมครับ เวลาโครงการเสร็จแล้วจริงๆ ก็คือสายไฟก็จะร้อยอยู่ในนี้
ใช่ครับสายไฟร้อยอยู่ในนี้หมดเลยครับ ปกติเราเห็นเป็น tower เสาใหญ่ๆ ซึ่งพอเข้าเขตเมืองมันจะไม่เห็น เพราะมันจะอยู่ในอุโมงค์นี้หมด
อย่างเงี้ยแสดงว่าหนึ่งอุโมงค์เนี่ยในเนี้ยก็จะมีแต่สายไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
สายไฟฟ้าอย่างเดียว
นั่นก็คืองานของส่วนการไฟฟ้า
ใช่ครับ
ผมอย่างเงี้ยมันมีไหมสายอยู่ใต้น้ำแล้วเป็นของการประปาเขาบ้างมันมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
ส่วนใหญ่จะมีของการไฟฟ้าอย่างเดียวครับ แล้วก็จริง ๆ ตัวเคเบิลที่เราติดตั้งอะนะครับ มันเป็นประเภทที่
สายสื่อสารอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะเป็นประเภทกันน้ำครับ ส่วนสายสื่อสารเนี่ยเนื่องจากว่าจะมาอยู่รวมในนี้ไม่ได้ เพราะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้า เพราะฉะนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องแยก ต้องมีระยะห่างให้กันนิดนึง แต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นแรงสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสายสื่อสารอาจจะไม่เหมาะที่จะเอาเข้ามาติดตั้งร่วม
เรากำลังจินตนาการว่าอันนี้อยู่ใต้ประมาณสัก10ถึง12ชั้นทีนี้ผมขอถอยไปนิดนึงรถไฟฟ้าใต้ดินมันอยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่ากับตึก 5 ชั้นนะครับ
แต่ว่าเราก็ต่ำยังต่ำกว่าอยู่ลึกกว่า
ต่ำกว่า
ตึกใหญ่ๆเหมือนตึกพวกตึกมหานครเลยใบหยกอะไรเงี้ยเสาอย่างนี้เขาลึกไหม
ความลึกจะประมาณ 2 เท่าของตัวนี้ครับ ถ้าเป็นแนวดิ่งตึกใหญ่ๆ มันจะประมาณ 20-30 ชั้น
ก็ลึกกว่าที่นี่
ลึกกว่าที่นี่
แต่ว่าเวลาเราสร้างก่อนเราจะทำอย่างนี้เราก็ต้องดูว่าจากที่เราจะมี station ที่เป็นหัวท้าย เราก็ต้องรู้ว่า
ต้องหลบอะไรบ้าง
ใช่ครับ ซึ่งโดยปกติของ NEA เนี่ยเราจะเซตประมาณลบ 30 เมตรถึง 40 เมตรขึ้นไป เพราะว่าเราต้องการที่จะหลบแนวเสาเข็มของทุกอย่างนะครับ โดยปกติเสาเข็มในประเทศไทยเนี่ยจะลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 21-25 เมตร
แล้วอย่างนี้เวลาเราขุดอุโมงค์ผ่านที่เอกชนอะไรอย่างเงี้ยครับ เราต้องไปขออนุญาตเขาไหมครับ
จริงๆ ตอนนี้เราจะไม่ตัดผ่านที่เอกชนเลย เราจะตัดตามแนวถนนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ
ทำไมเราถึงต้องตัดตามแนวถนนครับพี่
ถ้าไปตัดในพื้นที่เอกชนเนี่ยในอนาคตมันก็จะมีประเด็นและที่สำคัญก็คือเป็นเรื่องของการบำรุงรักษาด้วย ถ้าไปตัดในที่ของชาวบ้านบ้านเรือนเนี่ย
เดี๋ยวก็ต้องไปขอเขาเรียกว่าอะไร manhole โผล่มาตรงหลังบ้านใครก็ไม่รู้
ใช่ครับ
สวัสดีครับขออนุญาตลงไปบ้านดำ10ชั้นนะครับ
พื้นที่ส่วนบุคคลเนาะ
ครับผม
โดยปกติ 1 ตัวโครงการ 1 โครงการนะครับ เราจะวางแผนล่วงหน้าประมาณ 3-5 ปีอยู่แล้ว ถึงจะเริ่มก่อสร้าง
มีคำถาม อันนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนนะครับ เมื่อไหร่จะถึงนะ
ไปหน้าหัวเจาะครับ ระยะทางจากปากก็ประมาณกิโลหนึ่งคิด
กิโลหนึ่งครับผม
ซึ่งตอนนี้หน้าหัวเจาะเขากำลังทำงานกันอยู่ แล้วก็กำลังที่จะเรียงตัว segment ตรงนี้ครับ
ถ้าลงมาในนี้เนี่ยก็จะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ความชื้นเหมือนค่อนข้างเยอะหน่อยไหมครับรู้สึกว่ามันมีความชื้นเยอะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าบริเวณแถวเนี้ยมันจะมีปริมาณน้ำใต้ดินสูง มันก็จะมีทั้งความชื้นจากน้ำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจากอากาศที่เรา ฟีดเข้ามาในอุโมงค์เนี่ยครับ
ครับแล้วบางทีเคยไหมฮะเจาะไปแล้วแบบมันเป็นน้ำเข้ามาเลยอะครับ
เจอครับก่อนหน้านี้เจอเดี๋ยวสักพักเราจะเจอจุดที่ว่ามันจะเป็นเหมือนเนินนิดนึงครับซึ่งตอนนั้นตอนที่ทำงานเนี่ยพอดีเราไปเจอตาน้ำพอดี
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับตอนนั้น
ก็เราก็รีบหาอะไรมาอุดน้ำก่อนแล้วก็ดูหาวิธีแก้ไขอะครับเราก็พยายามตอนนั้นหัวเจาะจะตกจากระดับลงไปนิดนึงครับแต่พอดีเราก็แก้ทันตอนที่เราสำรวจเนี่ยเราจะสำรวจชั้นคุณภาพดินที่บริเวณปล่องอุโมงค์ครับหัวกับท้ายบางทีระหว่างกลางเนี่ยค่าที่เราในการสำรวจเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงมันก็เลยทำให้แจ็คพอตเจอตาน้ำนิดนึง
พูดถึงตรงนี้ที่เราเดินทางมาเรื่อยๆนะครับการเดินทางเนี่ยที่ผมมองเนี่ยมันเป็นการ slope ไหลลงทำไมเราถึงต้องทำให้มันไหลลงแบบนี้ฮะ
เพราะว่าเป็นในเรื่องของการระบายน้ำในอนาคตในกรณีที่มีน้ำเข้าเราก็จะเซตระบบปั๊มน้ำเนี่ยไว้ตรงจุดที่ต่ำที่สุดถ้าเราไม่เซตให้มันเป็นมีระดับความชันนิดนึงเนี่ยน้ำมันจะเอ่ออุโมงค์ในกรณีที่มันมีน้ำซึมเข้ามา
แต่เมื่อกี้แค่ตอนขามาไอ้หลุมที่เราลงมาฝนตกดูแลกันยังไงอะพี่ระหว่างที่กำลังทำงานเนี่ย
ฝนตกเนี่ยโดยปกติน้ำมันก็จะลงเข้ามาแต่มันก็จะสูบออกไปได้เราจะมีระบบสูบน้ำตลอด
เอ๊ะถ้าเรากำลังพูดถึงเจาะประมาณ30 เมตรกรุงเทพมหานครปกติเราต้องเจออะไรบ้างอะความลึกประมาณนี้
ก็ปกติก็จะเจอชั้นดินชั้นทรายเลยทั่วๆไปครับแล้วก็ตาน้ำ
ยังไม่เคยเจออะไรแปลกๆใช่ไหมครับฟอสซิลอะไรอย่างนี้ไม่มี
เอาจากประสบการณ์ที่เคยดูก็เคยเจอ
ฮะ
เจออะไรฮะ
มันเป็นสิ่งลึกลับอยู่เมื่อก่อนไม่ใช่คนสายมูแต่พอทำงานพวกนี้คราวนี้โอ้โหกระจายเลย
เอ้าโซนนี้อะไรครับพี่ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์หัวเจาะจะเป็นรางที่เกี่ยวกับพวกงานระบบทั้งหมดแล้วก็คนขับหัวจะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยครับในหัวเจาะนะครับมันจะมีประกอบด้วย13ขบวนนะครับจะเป็นทั้งขบวนของพวกตู้งานระบบทั้งหมดแล้วก็จะเป็นในส่วนของคนขับหัวจะนั่งอยู่ข้างในนี้ครับ
ไอ้ตรงงานหัวเจาะเนี่ยครับมันมีงานระบบกี่อย่างที่เราต้องใช้อยู่ในตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้คุณป๊อปซึ่งเป็นวิศวกรอุโมงค์คอยตอบดีกว่าเพราะว่าแกจะดูแลตรงนี้
งานเจาะเลย
ของงานเจาะโดยตรง
และตอนนี้เราอยู่กับพี่ป๊อปกองปูนนะครับเห็นพี่
พี่ป๊อปแต่ทำงานกองปูนเนี่ยเหรอกองปูนจริงด้วยเออว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่ป๊อปทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ผมเป็นวิศวกรอุโมงค์อยู่นี่ครับ
เรามีสายเฉพาะของวิศวกรเป็นอุโมงค์เลยเหรอครับ
ไม่มีครับแต่อยู่ในการทำงานเนี่ยเราผมเป็นคนดูแลพวกนี้ครับ
คำถามแรกเลยอยู่ในหลุมนี้มากี่วันแล้วครับ
โอ้โหแทบทุกวันครับลงมาดูบ้าง
ไอ้หลุมที่มันยาวประมาณ900 เมตรอย่างเงี้ยพี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะจากมาถึงจุดนี้ได้
ประมาณ 3-4 เดือนได้ครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเลย
อย่างที่ตะกี้บอกว่าพอเจอตาน้ำเสียไป20 วัน
ใช่ครับกว่าเราจะแก้กว่าหัวมันจะขึ้นได้มันต้องใช้เวลาครับ
แล้วตรงนี้ที่เห็นกำลังยืนกันอยู่สักเป็น10 คนเลยฮะพี่ๆนั่งกันอยู่เนี้ยทำอะไรกันอยู่ฮะเตรียมงานอะไร
ตอนนี้เตรียมงานที่จะเจาะอุโมงค์ต่อครับพอเราเจาะไปได้ปุ๊บเราก็จะเอาแผ่นนะครับประกอบเป็นวงตามไป
อ๋อ นั่นคือหัวเจาะ
นะครับอันนั้นคือหัวเจาะ
วันหนึ่งปิดได้กี่แผ่นฮะไอ้แผ่นอย่างเงี้ยพี่
ต่อกะหนึ่งครับถ้าเป็นแผ่นเล็กนะครับจะเป็นเมตร 2 กะก็ประมาณ2 เมตร ถ้าเป็นลิงเล็กเงี้ยครับ
ตีไปว่าวันหนึ่งได้ประมาณ 1 เมตรเหรอครับ
ใช่ครับถ้าเป็นในช่วงที่เป็น segment เหล็กนะครับ segment เล็กๆเงี้ยถ้าเป็น segment ใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร ก็คือ5 ลิง 5 ลิงต่อกะ
แสดงว่าอุโมงค์900 เมตรนี่ตีก็ขุดมาแล้วประมาณ 900 วันอย่างเงี้ยเหรอครับ
เดี๋ยวผมเสริมนี้แล้วกันครับ ถ้าเป็นทางตรงเนี่ยโดยเฉลี่ยต่อเดือนจะได้ประมาณเดือนละ 300 เมตร แต่ถ้าเป็นทางโค้งตรง segment เหล็กเนี่ยครับทำงาน2กะจะตกได้เดือนละประมาณ 100 เมตร
ช้าลง3 เท่า
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเรียงมากกว่า
ทีนี้ไอ้หัวเจาะเนี่ยครับผมเคยเห็นเหมือนที่มันเป็นตัวหัวสว่านคือมันมีหลายไซส์ป่ะครับคือมันจะไซส์เท่ากับอุโมงค์อย่างนี้เลยป่ะครับ
ไซส์เนี่ยแล้วแต่ว่าเราต้องการกำหนดที่เท่าไหร่อย่างอันเนี้ยครับไซส์ในอุโมงค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3.60 เมตรก็คือ MEA มีความต้องการใช้พื้นที่ประมาณเท่านี้
ก็คือเจ้าหัวเจาะก็จะเส้นผ่านศูนย์กลาง3.60 เมตรเลย
ใช่ครับ
หัวเจาะเป็นอะไรอะครับวัสดุ
เป็นเหล็กครับ
เหล็ก
ใช่ครับ
ไอ้หัวนี่เป็นเหล็ก
ที่อยู่ข้างนอกครับจะเป็นเหล็ก ส่วนฟันที่ใช้กัดจะใช้เป็นคาร์บายครับ
คาร์บายคาร์บายคืออะไรครับพี่
คาร์บายเนี่ยจะแข็งกว่าเพชรคือเอาไว้กัดพวกวัสดุข้างหน้าได้ครับ
คือมันแข็งกว่าเหล็ก
ใช่ครับ
คมกว่า
ใช่ เวลาเราไปเจออุปสรรคนะครับมันก็จะกัดค่อยๆกัดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เจาะรอบนึงก็คือประมาณสัก1 เมตร
ใช่ครับใช่
แล้วก็ประกอบตามไป
ใช่ครับ
ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน ตอนเนี้ยหลังจากที่เราเข้ามาประมาณสัก20กว่านาที ก็มีรถใหม่คันหนึ่งอันนั้นคืออะไรครับพี่
เป็นรถถังดินครับที่จะลำเลียงดินที่เราเจาะครับออกไป
นี่นะฮะไอหัวเจาะเนี่ยมันเจาะเสร็จใช่ไหมครับพี่ แล้วมันก็จะดูดดินมา
ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้ไป
ใช่ครับตาม
ท่อนี้เหรอครับ
ไปลง
ตอนนี้ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็คือดินทั้งหมดตรงนี้เราก็จะใส่รถคันนี้แล้วเอาออกไป
แล้วออกไปครับ
โอ้ขนที่กิโลครับพี่
ก็ไปกลับก็ประมาณ2 กิโลครับ
ไม่หมายถึงว่าน้ำหนัก
ดินนะครับ
อ๋อดินก็ประมาณ10 กว่าตันครับ
หมายถึงตลอดทั้งอุโมงค์นี้เหรอครับ
หมายถึงว่าต่อหนึ่งลิงที่เราเจาะครับ
โอ้ต่อรอบ
เมตร
ใช่ครับต่อ1 เมตรครับ
ได้ดินออกมา10 ตัน
ใช่ประมาณครับโดยประมาณ
แล้วคันนี้ก็จะขนออกไปข้างนอกป๊าบแล้วจากนั้นท่อตรงนี้ก็จะว่างขึ้นแล้วก็ขุดต่อได้
ท่อจะต้องดินเต็มตลอดเพื่อว่าเป็นการรักษา pressure ครับ
ทีนี้ตรงช่องว่างอะครับมันจะมีปลอกเหล็กหุ้มไว้อยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปลอกเหล็กก็จะไปแทนที่ดินแล้วเราก็จะเอาตัวชิ้นงานเนี่ยไปเรียงแทน
ตอนนี้กำลังเริ่มเจาะแล้วครับ
อ๋อนี่คือเสียงกำลังเจาะ
ฮะเสียงแค่นี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หัวเจาะมันใหญ่ขนาดไหนพี่
เส้นผ่าศูนย์กลางหัวเจาะเราครับอยู่ที่4เมตร27แล้วก็ ID segment เราครับอยู่ที่3เมตร60
แต่เสียงมันเบานะ มันคือการเหมือนค่อยๆกดเข้าไปอย่างนี้ด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ครับ มันจะดังเฉพาะข้างหลังนะครับ
มันเป็นระบบไฟฟ้าครับ
อ๋ออุ้ยผมเห็นการดูดดินเห็นหน้าไกลๆตรงนู้นเลย
มีดินไหลออกมา
เอ๊ะควันป่ะครับ ควันจาก
เป็นลมครับที่เราดันดินดันทรายออกมา
ไอ้ตรงนั้นอะลมออกมาเนี่ยร้อนหรือเย็นครับ
เป็นเย็นครับเย็นน้ำเป็นลมผสมน้ำครับที่เรายิงเข้าไปตรงที่ hopper ครับเพื่อเป็นการใช้น้ำใช้ลมดันพัสดุออกมา
ก็คือเรา pressure ความดันเนี่ยดันเข้าไปทางนี้ แล้วตอนนั้นก็เจาะไป
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่มันเป็นระบบปิดบังไปอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือเติม pressure เข้าไปไหลออกมาทางนู้น
ใช่เพื่อดันดินออกมาครับ
ไอ้หนังที่คิดไว้นะ ว่าขุดปุ๊บเสียงดังควันระเบิดออกมามีไม่มี
ไม่มี
ในทางวิศวะอุโมงค์ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
สิ่งนี้แหละเขาอยู่กันแบบนี้จริง
แล้วถ้าเราขุดเร็วขึ้นอย่างเงี้ยครับ มันจะมีเสียงดังอะไรแบบนั้นไหมครับ
ไม่ครับ ก็ลักษณะอย่างเงี้ยแหละครับ ไปเสียงเงี้ยไปเรื่อยๆเลยครับ
แสดงว่าเสียงดูดดินดังกว่าเสียงหัวเจาะครับ
ใช่
เพราะเสียงที่เราได้ยินตอนนี้คือเสียงดูดดิน
ถูกต้อง เวลาจะขุดเข้าไปอย่างเงี้ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ครับต่อหนึ่งรอบ
ต่อหนึ่งรอบประมาณ 45 นาทีครับ
ก็คือตอนนี้เราต้องอยู่จนกระทั่งเนี่ยดินลงมาเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆ 4-5 นาทีพอเสร็จปุ๊บดินก็ออก
ใช่ครับ
แสดงว่าพวกพี่ก็จะมีช็อตพักคือช็อตเอาดินออกมาข้างนอก
ใช่ คือเราก็จะพอเอาดินออกใช่ไหมครับ ก็จะเจาะขยับหรือว่าไม่เอาประกอบรอไว้อะครับ มันจะวนลูปพอดีเลยครับ
นี่ไง เห็นข้างบนไหมนั่นคือการประกอบป่ะฮะ
ยังครับ ยังตอนนี้ยังเจาะยังไม่ได้
ข้างบนได้ทำอะไรอยู่เอ่ย
ข้างบนนี้จะเกาครับ ยิงน้ำปูนรอบล้อมซีเมนต์นะครับ ข้างนอก
เพื่อกันน้ำเข้ามาครับ
ที่มันเขาพยายามขันให้มันแน่นขึ้นอย่างนี้ป่ะ ที่กำลังใช้ประแจอยู่
มันจะมีมีมในอินเทอร์เน็ตครับพี่ ที่มันมีคนนั่งขุดอยู่คนหนึ่งแล้วก็อีกประมาณ 4 คนยืนดูเนี่ยฮะ <laughs> ประมาณ 4-5 คนยืนอยู่ ตรงนี้มีหน้าที่อะไรบ้างฮะ
ก็ตรงนี้ครับก็จะมีทีมประกอบแผ่น segment นะครับ แล้วก็มีคนเกายิงน้ำยาล้อมรอบล้อมครับ แล้วก็ที่เหลือนี่จะเป็นผู้ช่วย
ผู้ช่วยทำอะไรบ้างครับพี่
ผู้ช่วยก็ช่วยจับสายช่วยประกอบขันประแจอะไรพวกนี้ด้วยครับ
มีแบบสลับกันไหมคนนี้เหนื่อยผลัด
มีครับมี
แสดงว่าการขุดจริง ๆ ก็คือเป็นเครื่องยนต์เรียกว่าเกือบจะ100%
เป็นต้นกำลังไฟฟ้าแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฮดรอลิกครับ
ส่วนคนที่เห็นอยู่ก็คือคนที่เตรียมมาก่อสร้างใช่ไหมเพื่อจะทำสิ่งนี้ต่อกันไป
ใช่ครับเพื่อที่เตรียมจะยกแผ่นเข้าประกอบอะไรพวกเนี้ยครับ
แต่ว่าการขุดนี่สองด้านไม่ได้ต้องด้านเดียวเพราะเรื่อง pressure เรื่องอะไรต่าง
ใช่ครับ
อ๋อแสดงว่าหนึ่งอุโมงค์จะไม่มีการเหมือนแบบเอ้ยมาเจอกันตรงกลางไม่มี
นอกจากเราเป็นชาร์ปที่จะมีตรงกลางอยู่แล้วครับเจาะสองฝั่งเข้ามาชนที่ชาร์ปตรงกลาง
มีชาร์ปใหญ่
ครับครับ
ถามหน่อยฮะปลายทางของเนี้ยยาวเท่าไหร่อ่ะ
ไดนี้ 900 ครับแต่900 เมตรไดนี้
ๆเอาแต่รถจะถึงกันดิพี่
ก็เหลืออยู่ประมาณ 7 เมตรครับ
ก็จะทะลุออกไปที่
7 เมตรก็จะทะลุ
ทะลุอะไรครับพี่ตรงนี้
ทะลุเป็นปล่องอุโมงค์อีกฝั่งหนึ่ง
เหมือนแบบที่เราลงมา
ที่เราลงมาแต่เป็นฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับ
เหลือแค่ 7 เมตร
ตอนหัวออกก็จะเหมือนในหนังอะครับ ที่ว่าปึ๊บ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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะขอโน้ตไว้ดิตอนที่คลิปเรา on อ่ะมัน
เดี๋ยวผมส่งให้
ส่งคลิปมานะครับ
ได้
เดี๋ยวจะได้ให้คุณผู้ดูได้เห็น footage ตอนมันเหมือนจากฮอลลีวูดเนี่ยมันต้องเห็นปลายทางอะ
ผมเคยเห็นใน YouTube โครงการอื่นนะต่างประเทศคือพอหัวเจาะเนี่ยมันกำลังจะทะลุออกไปอ่ะเหมือนทีมงานอ่ะที่ยืนอยู่ตรงอุโมงค์ใหญ่อ่ะ คือตบมือดีใจเฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
มันก็ต้องดีใจอ่ะเพราะอยู่มานานมากอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ก็จะลักษณะแบบนั้นนะครับ เวลาที่หัวเจาะออก
เราเห็นคนที่ทำงานที่ดูชิลมากเลยจริงๆต้องฝึกกันนานไหมกว่าจะมาเป็นการทำงานด้านนี้ได้อ่ะ
โอ้ยากครับ
สมมติจะลงเลือกจะลงมาอยู่ตรง site เนี้ยต้องผ่านอะไรมาบ้างอ่ะ
ก็ส่วนมากพวกนี้เขาจะมีประสบการณ์มาจากที่ข้างนอกอยู่แล้ว
site อื่น
site อื่นด้วยครับ
อันนี้ใช้คนยกเลยเหรอฮะ
ไม่ครับเราจะมีรอกยกครับ
มันหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นแผ่นเล็กนะประมาณ 200-300 กิโลครับ
เขามีการวัดกันอีกรอบนะ
เวลาเราเลือกแผ่นที่ว่าจะประกอบคีย์ไหนเป็นคีย์ไหนอะครับ
ถ้าผมดูไม่ผิดผมเห็นว่าไอ้แผ่นประกอบมันไม่เท่ากันด้วยนะ
ใช่ครับเป็น taper ครับ
เหมือนจะมีบางแผ่นที่มีความโค้งหัวแบบบางแผ่นจะเอียงเอียงอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะฮะ
มันเป็นเรื่องของการยึดครับ แล้วก็เวลาต่อให้นึกถึงว่าต่อจิ๊กซอว์แล้วก็ทีนี้เหตุผลที่ขนาดมันไม่เท่ากัน เพราะว่าแต่ละจุดยึดมันมีหน้าที่ของมันต่างกัน เพราะฉะนั้นการออกแบบมันเลยเป็นคนละขนาดกัน
คืออาจจะมีช่องว่างได้นิดหน่อย สมมุติมันเป็นทางโค้งเราจะเลือกชิ้นที่มันแบบหัวมันเอียงลงมาอย่างนี้นิดหน่อยแล้วเราก็เอาปูนโป๊ไปเกาแทนเพิ่ม
ใช่ครับ
ชิ้นส่วนพวกนี้ครับเรา cast มาจากที่บริษัทอย่างเงี้ยครับ
จะหล่อผลิตที่โรงงานครับคำนวณมาหมดแล้วเราก็จะมีการทดสอบว่ามันรับน้ำหนักและแรงต่างๆได้ตามที่คำนวณหรือเปล่าเมื่อ QC ตรวจสอบแล้วว่าผ่านถึงจะเอามาใช้ได้
แสดงว่าไม่ใช่ก้อนปูนโง่ๆข้างในก็ต้องเสริมเหล็กรับแรงอะไรตามที่คำนวณไว้หมดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้ตอนนี้ใช้เครื่องยกแล้วนะครับเลือกจะเอาชิ้นนี้ก่อน ตอนนี้เราเห็นแล้วว่าชิ้นที่มันวางนอนอยู่อ่ะผมพอนึกออกไอชิ้นที่อยู่ข้างบนเหรอฮะ
ก็เดี๋ยวเราจะมีเครื่องประกอบครับจับแผ่น segment ประกอบได้รอบตัวเลยครับ
200 โลนะฮะอันตรายอยู่หล่นทับเท้านี่คือ
ตาย
แตกใช่ครับ
ผมเข้าใจถูกไหมว่าถ้านี่คือหัวเจาะพอมันกำลังเจาะเข้าไปเสร็จอะไอ้ตรง space ที่มันเปิดไปให้อะมันก็จะค้ำไว้ยันไว้ก่อนถูกไหมฮะแล้วเราถึงไปประกอบตรงนี้เข้ามาแล้วมันก็จะค่อยๆไปแล้วก็ประกอบค้ำยันเข้าไปมันค้ำไว้ให้เพราะนั้นมันไม่ได้แปลว่าเราเจาะไปแปะไว้ตายไม่มันมีหัวที่มันค้ำอยู่
ใช่ครับ
ง่ายๆเหมือนคล้ายๆว่าเจาะไปเมตรหนึ่งแล้วรอนี่ไปประกอบเราก็ดันไปทีละเมตรทีละ
ดันไปเรื่อยๆแล้วก็ดันไปเรื่อยๆค้ำไปเรื่อย
ๆจากการที่เข้าไปดูใกล้ๆเมื่อกี้ค้นพบว่าข้อที่1ไอ้ส่วนที่เราเห็นเนี่ยนะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของหัวเจาะเป็นเครื่องประกอบคือไอ้ตัวเครนยกตัวเนี้ยเป็นเหมือนส่งแผ่นปูนอันนี้เข้าไปถึงตรงนู้นเฉยๆแต่ตัวที่เอาลงไปวางจริงๆอ่ะคือไอ้เครื่องที่อยู่ข้างในนั้น
หัวเจาะ
จะเรียกว่าหัวเจาะก็ไม่ใช่เพราะหัวเจาะมันใหญ่กว่านี้
ใช่ใช่ใช่มันคือเป็นอุปกรณ์
เป็นส่วนหนึ่ง
ที่ทำหลายๆอย่างด้วยทั้งใช้ในการก่อสร้างประกอบด้วยเจ๋วมากเลย
เดี๋ยวจะสลับไปขึ้นรถเพราะเดี๋ยวดินมันจะสวนกลับมาครับ
ใช่
เราก็จะไปทริปนี้
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับลาก่อนนะครับ
ครับเมื่อกี้คืออุโมงค์ที่กำลังสร้างกันอยู่แต่ด้านหลังเราตอนนี้เป็นอีกอุโมงค์หนึ่งซึ่งมันเชื่อมต่อกันไหมครับพี่
ที่นี่ไม่เชื่อมต่อกับที่นู่นครับเป็นเฉพาะของที่นี่เลยแต่เป็นลักษณะหลังจากสร้างเสร็จแล้วที่นู่นก็จะลักษณะหน้าตาแบบนี้เป็นอุโมงค์เหมือนกัน
แนะนำคนนี้ก่อนไหมชื่อพี่อะไรครับ
ครับผมเทิดนรินทร์ทองลีนะครับเป็นผู้ช่วยหัวหน้าแผนกรักษาสายส่งใต้ดินหนึ่งฝ่ายบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าครับเรียกพี่เทิดก็ได้ชื่อเทิดครับ
พี่เทิดเรียกพี่เทิดแล้วกันเอาจริงๆนะอย่างแรกเลยจากที่ไอโลมาเนี่ยไอโลที่ไม่ได้ก่อสร้างเสียงดังกว่าไอโลก่อสร้าง
ใช่ครับเพราะว่าเสียงที่ดังเนี่ยมาจากเสียงพัดลมที่เรายืนอยู่เนี่ยถ้าเราไม่เปิดพัดลมเราจะ
หายใจไม่ออก
ใช่ครับมันจะเป็นเรื่องของการระบายโฟอากาศให้มันโฟให้เราอยู่ได้ในที่อับอากาศ
ตะกี้เหมือนเราใช้วิธีการเดินบันไดลงมานะฮะ
ใช่ครับ
ความลึกๆมากเหมือนกันตรงนี้ประมาณเหมือนตึกสัก8 ชั้นได้ไหม
ตอนนี้ถ้าเราดูอุโมงค์นี้วงกลมนะครับ center อุโมงค์เนี่ยจะอยู่ที่ 32 เมตรจากพื้น
ดินลงมาก็พอๆกับเจ้าอุโมงค์ใหญ่ที่เราไปดูเมื่อกี้
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าจากที่เรายืนอยู่นี่ลงไปข้างล่างเนี่ยโครงสร้างของเราลึกถึง 48 เมตร
โอ้
ใต้ดิน
มีกันเป็นโครงสร้าง
เป็นฐานราก
ใช่ครับ
โอเคคอนเซ็ปต์ก็ยังเดิมยังมีไอ้รางนี่อยู่ฮะ
ครับเป็นรางรถไฟสำหรับการก่อสร้างเอาเครื่องมือเข้าไปทำงานการ maintenance ในอนาคตเราก็ต้องใช้นี่ในการลำเลียงเอาคนเดินไปเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยลำบากถ้าเกิดมีรางเราก็ช่วยในการที่เราจะบำรุงรักษาก็ดีก่อสร้างใหม่ก็ดีทำได้ง่ายขึ้น
ซึ่งเรามีรถไฟฟ้า
มีครับ
กับราง
เตรียมไว้แล้วครับ แต่ว่าต้องบอกว่าอุโมงค์ตัวนี้เพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งสาย สายที่เราเห็นนี่ยังไม่ได้จ่ายไฟนะกำลังเตรียมที่จะติดตั้งแล้วจะจ่ายไฟ
คือตอนนี้ที่กำลังสงสัยคือมองด้วยตาเปล่าเลยนะเหมือนเป็น rack ที่วางสายไฟอยู่ ซึ่งตอนนี้มันวางอยู่แค่ชั้นบนสุดชั้นเดียว
ยังเหลือตรงนี้
หลายชั้นเลย
ใช่ครับ
ใช่
อธิบายอย่างนี้ว่าชุดเนี้ยเราเรียกว่า 1 วงจรเขาเรียกว่าตัวนี้เป็นสายส่งไฟฟ้าแรงสูง 69,000 โวลต์ ถ้าเรานับวงจรนี่ 1 2 3 4 5 6 6 วงจร แล้วเรามีอุโมงค์อีกชั้นหนึ่งที่อยู่ด้านบนเป็นอุโมงค์ B อันนั้นจะได้อีก 4 วงจร รวมแล้วจ่ายสายส่งได้ 10 วงจร
ซึ่งถ้าเจ้าระบบนี้เดินเมื่อไหร่ก็อาจจะได้กว้างกว่านั้นอีกป่ะครับ
ระบบนี้เดินเมื่อไหร่รองรับของเก่าได้เท่าเดิม แล้วก็รองรับอนาคตที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้ด้วย อันเดิมเราบอกว่า 540 อนาคตอีก 700 ก็รับได้ ถึงจะเป็นพันกว่าก็ยังรับได้อยู่
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสายข้างบนนะแต่ผมเห็นสายข้างล่างนี่คืออะไรครับ
อันนี้คือเขาเรียกอีกระบบหนึ่งเมื่อกี้ผมบอกว่าอันนี้คือระบบส่งข้างล่างเนี่ยเป็นระบบสายป้อน สายป้อนก็คือออกจากสถานีไปจ่าย เป็นระบบ 24,000 โวลต์ก็เป็นอีกระบบหนึ่งตัวเนี้ยวิ่งจากสถานีไปสถานี แล้วจากสถานีด้านปลาย เช่น ตัวนี้วิ่งไปลุมพินี ลุมพินีก็จะมีหม้อแปลงหม้อแปลงแปลงออกมาเป็น 24 แล้วจ่ายออกไปตามเสาแล้วเป็นหม้อแปลงไปจ่ายให้ชาวบ้าน แต่ไอตัวเนี้ยออกไปไปขึ้นเป็นหม้อแปลงจ่ายชาวบ้านเลย ก็คือที่นี่ก็สามารถจ่ายได้เหมือนกัน นอกจากจ่ายส่งด้วยจ่ายป้อนด้วยสองระบบ
ผมคาใจอย่างหนึ่งที่พี่เอามือไปแตะสายไฟเนี่ยไม่อันตรายเหรอฮะ
จริงๆ สายไฟเนี่ยเราเรียกว่าสาย XLPE เป็น cross link polyethylene ก็คือเป็นโพลีเอทิลีนที่เขาเอาไปทำคุณสมบัติของฉนวนที่อยู่ด้านในเนี่ยสามารถทนความร้อนได้ถึง 90 องศาซีทำให้เราจ่ายไฟได้เยอะนะครับ ถ้าจ่ายไฟอยู่แล้วก็แตะได้ครับผมสายใต้ดินเราอยู่ในดินอยู่ใน underground เราก็อยู่แช่น้ำอยู่แล้ว คุณสมบัติของมันสามารถแตะได้ถ้าเป็นสาย underground ก็มีฉนวนไงครับ แต่เป็นฉนวนแรงสูงทนได้ถึง 69,000 โวลต์
สมมุติวันหนึ่งเคราะห์หามยามร้ายจริงๆ น้ำท่วมอุโมงค์ก็ไม่มีไฟรั่ว
ไม่มีปัญหาครับ คุณสมบัติแช่น้ำได้อยู่แล้วสาย XLPE ที่เป็นสาย underground cable
เพราะสายที่นี่เนาะแบบว่าถ้าสายอื่นก็ไม่แนะนำให้เด็กๆไปจับ
ไม่ครับ และสายนี้จริง ๆ คุณสมบัติมันเป็นอย่างนั้น เรารู้อยู่แล้วว่ามันจ่ายอุปกรณ์อันตรายก็คือจ่ายไฟแรงสูง ถ้าไม่จำเป็นเราก็
ไม่ยุ่ง
ไม่ยุ่งอยู่แล้วไม่แตะอยู่แล้ว
เวลาเดินตามถนนกรุงเทพมหานครอ่ะสายนู้นสายนี้โยงไปหมดกลัวครับ เวลาเราเดินตามถนนแล้วเจอสายเราต้องหลบอะไรบ้างอ่ะที่เราควรจะหลบอ่ะ
ก็อันดับแรกก็อย่างเช่นสะพานลอย ก็มันจะมีสายแรงสูง
สายที่อยู่บน
ครับส่วนใหญ่จะเป็นสายป้อนอย่างนี้แหละที่ไปแล้วก็ไปขึ้น แล้วก็ไปเป็นสายอากาศอยู่บนสะพานลอย ก็จะอยู่ระดับที่ใกล้ๆกับเรา ตรงนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยง
กับอีกอันนึงอ่ะผมชอบเดินผ่านหม้อแปลงมาอ่ะแล้วผมจะได้เสียงอย่างเงี้ยอันนั้นคืออะไรครับ
เป็นเสียง loss ของมันในการจ่ายไฟเรื่องระบบไฟฟ้าเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยจะมี loss มันที่เกิดขึ้น ก็จะมีเสียงที่ออกมาเป็นในรูปของแสดงมาในรูปของแสงของเสียง
พอฟังดูแล้วเนี่ยเหมือนสายใต้ดินจะปลอดภัยกว่าบนดินเยอะเลย
สุดยอดทุกคน อันนี้ก็คือการเจาะอุโมงค์เอาสายไฟลงใต้ดินเนาะ ป้า ก็เป็นครั้งแรกเลยน้องบอม คือความลึกเพิ่นว่าเทียบเท่ากับตึก 10 ชั้นหา 12 ชั้นนะ
โอ้โห
ป้า สุดยอดจริงๆ ทุกคน
ก็เป็นการตื่นตาตื่นใจอีกอันหนึ่งเนาะทุกคน ที่เฮาบ่เคยเห็น เฮาก็ได้เห็นเนาะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งเด้เนาะ อันนี้ก็ถือว่า โอ้ ประเทศไทยเพิ่นสุดยอดขนาดเนาะ ที่เฮ็ดสายไฟ เป็นเฮ็ดอุโมงค์สายไฟลงใต้ดินแบบนี้ได้เนาะทุกคน
เชื่อว่าอนาคตประเทศไทยเพิ่นจะบ่มีสายไฟอยู่เทิงหน้าดินแล้ว
แล้วก็อยู่แคมทางเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นหั้นนะเจาะเอาลงใต้ดินหมดเลยเนาะทุกคน ก็คือการเจาะเนี่ยเพิ่นเจาะตามเลียบแคมทางเพิ่นว่าเนาะ
แม่น
สุดยอดเลยทุกคน คำว่าเพิ่นจะใช้เวลาการเจาะกะ อู้ แป๊บเดียวเลยเนาะบอม พนักงานของเพิ่นหา การเจาะหั้นนะมีแต่ 10 หา 20 คนหนึ่ง ป้า ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดแบบรวดเร็วเนาะ
แม่น อันนี้ก็ถ้าว่าพวกเฮาเฮ็ดคลิปนี้หรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ และถ้ามีเสียงหยังอ้อมข้าง เสียงก๊อกๆ แก๊กๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยนำอีกครั้ง
มันจะมีเสียงรบกวนหน่อยหนึ่งเด้อทุกคน เพราะว่าเฮาก็อยู่ห้องแถวเนาะ มันก็บ่มีการเป็นส่วนตัวนะ มีหลายคนอยู่เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ยินเสียงแบบผ่าฟืนป๊อกๆ แป๊กๆ <laughs> คลิปวิดีโอนี้น้องบอมน้องยูก็ต้องขอบใจทุกคนเนาะที่เข้ามารับชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย